สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ อ่ายุงยุง จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์วันนี้ก็ดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้จะออกทุกๆวันเลยนะครับออกทุกๆวันเลย เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ แนวทางก็จะมาวางเลขนะครับ แทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ะวันนี้มีเลขอะไรบ้างก็มาดูกันนะครับ เลขสูงนะแปดเก้าศูนย์เน้นที่ศูนย์นะครับรองเก้ากับแปดนะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ ส่วนเก้านะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้านะครับ ส่วนแปดนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปดนะครับ ตัวรองคือแปดนะ ลองใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ ส่วนตัวเน้นขอเน้นที่ ศูนย์นะครับ รองเก้านะครับ จะวิ่งก็ได้จะลูดก็ดีนะครับ ปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกทุกวันนะครับ เวลา สองยามครึ่งเที่ยงคืนครึ่งนะ ศูนย์ตามนี้นะครับศูนย์ เก้ากับศูนย์ตามนี้นะครับ ตัวรองคือแปดนะ แปดนะครับ ตัวรองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แปดนะ ส่วนศูนย์เน้นตรงนี้นะครับ สองเก้าครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เน้นทางนี้นะ อ่า เน้นทางนี้นะครับ อืม ครับตามนี้เลยครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่าน เฮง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 นะครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้นะ ขอขอบคุณโชคดีครับ สวัสดีครับ